สวัสดีครับ พี่ศาสตร์จากโรงพยาบาล Vichaivej อินเตอร์เนชั่นแนลอ้อมน้อย เป็นหัวหน้าแผนกการตลาดนะครับ วันนี้จะมาแนะนำปลูกผักสวนครัวที่เหลือใช้ง่ายๆ วันนี้จะมาแนะนำการปลูกผักชีฝรั่ง ซึ่งถ้าเราไปซื้อของที่ตลาด เราก็จะได้มาทั้งต้นเลย เขาจะขายมีทั้งรากมาด้วย วันนี้เราก็ไปเอามาจากห้องโภชนาการนะครับ เริ่มแรกเลยอย่างที่บอกว่าเรามีขวดที่เหลือใช้นะครับ เอามาตัด2ส่วนนะ เสร็จแล้วไปเจาะรูอะไรเรียบร้อยเพื่อระบายน้ำ นะครับ ขั้นตอนการปลูกเราจะใช้เศษกระเบื้อง ที่เจอทั่วๆไปเลย เอามาใส่รองก้นกระถาง นะครับ แบบนี้ เพื่อเวลาเราลดน้ำเนี่ย ก็จะได้มีน้ำระบายลงข้างล่างได้ดีเนาะแล้วเราก็จะใส่ดินนะครับ ใส่ดินปลูกไปเหมือนกับเราปลูกต้นไม้ทั่วๆไปนะครับ แล้วก็กดให้แน่นๆนิดนึง เผื่อเดี๋ยวรากที่เรา ปลูกแล้วมันจะได้ ลงไปได้ดีนะครับ ประมาณตรงนี้ก่อนนะครับ เสร็จปุ๊บอย่างที่บอกว่าเรามี ต้นที่เหลือใช้ จากนี้ห้องโภชนาการ อาจจะมาตัดรากสักนิดหนึ่งก็ได้นะครับ เพื่อว่าถ้าเราปลูกลงไปเนี่ยรากก็จะได้งอกได้ดีกว่านะครับ ประมาณตรงนี้ แล้วเราก็ เอานิ้วมือนะครับทำเป็นให้มันมีช่องว่างเป็นรูตรงกลาง แล้วต้นที่เราเตรียมจะปลูกนะครับ เราก็จะใส่ ลงไปประมาณตรงนี้นะครับ แล้วดินที่มีเราก็จะใส่เสริมเพิ่มไป นะครับ ใส่ให้รอบด้านครับ ต้นเขาจะได้อยู่ตรงกึ่งกลางเนาะมันจะได้ดูสวยงาม นะครับ ถ้าเราใส่แล้วพอประมาณเสร็จปุ๊บ อาจจะต้องใช้นิ้วกด ให้มันแน่นๆหน่อย เพื่อให้รากได้ติดกับดินได้ดีนะครับ ประมาณตรงนี้นะครับ จะ ใช้เวลาสัก 2-3 วันที่เรารดน้ำไอ้ตรงนี้เดี๋ยวก็จะแตกขึ้นมา เราก็สามารถที่จะเก็บมาใช้ได้ตามปกติได้เลย อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งง่ายๆ สุดท้ายนี้อยากจะฝากทุกท่านที่ชมคลิปนี้นะครับ ผักสวนครัวที่เราไปซื้อตลาดหรือที่เหลือใช้นะครับ สามารถที่จะกลับมาปลูกใช้ได้อีกนะครับ ยกตัวอย่างผักบุ้งนะครับ ผักชี โหระพาซึ่งปลูกง่ายมาก บางครั้งนี้เราก็ใช้ส่วนที่เราใช้ไปละ เหลือรากหรือส่วนที่เราจะทิ้งทุกท่านสามารถที่จะกลับเอามาปลูกใช้ได้นะครับ ประหยัดค่าใช้จ่าย ขอบคุณครับ